ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณ การดำเนินการของท้องถิ่น ในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโควิด -19 กันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยว่าท้องถิ่นเนี่ยสามารถจะใช้ รถยนต์ส่วนกลางเนี่ยรับผู้ป่วยนะครับ รับส่งผู้ป่วยที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ก็คือในจังหวัดอื่นๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเราได้หรือไม่จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ โดยในแนวทางปฏิบัตินะครับ กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว4116 ลงวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับ ในรายละเอียดนะครับในข้อ 3.1 ในหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับ กรณีท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องจัดหาพาหนะรับส่งบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง อันนี้คือนอกพื้นที่นะครับ เพื่อเข้าพักในสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยหรือควอเรนทีนเนี่ยให้ใช้รถยนต์ส่วนกลาง และเบิกจ่ายเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง หากไม่มีรถยนต์ส่วนกลาง หรือมีแต่ไม่เพียงพอให้จ้างเหมาบริการรถรับส่งได้ เพราะฉะนั้นท้องถิ่นสามารถใช้รถยนต์ส่วนกลางเนี่ยรับส่งบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามีไม่พอหรือไม่มีก็ให้ใช้วิธีการจ้างเหมาบริการรถรับส่งก็ได้นะครับ